นี่ฮะสถานการณ์เพิ่งเข้ามาใหม่สดสด X Xhomecar นะครับกับเจ้า AMG GT ห้าสิบสาม โอ้โห แม่เจ้า แม่เจ้า แม่เจ้าพระคุณอรุณช่องเฮ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เราเราเรา ฟังเสียงท่อก่อนได้ไหม ฟังเสียงท่อก่อนได้ไหมฟังเสียงท่อก่อนเอ้าฟังเสียงท่อก่อนเอ้า อยากจะให้ฟังเสียงเอ้ยมันฟังไม่ได้ดิไมค์ไมค์มันอยู่ตรงนี้ดิ ทำไงอะ เอาเอางี้ไปข้างหน้าใหม่ไปข้างหน้าใหม่ไปข้างหน้าใหม่เอ้า หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน เฮ้ย หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน เอ้า หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงตบมือพัน เออ ตบด้วยกันดิ ทำไมตบเบาวะ ตบแรงยังเออสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามผมใน Xhomecar สถานการณ์สดๆใน Xhomecar วันนี้เข้ามาเยอะเลยผมซื้อเข้ามาใหม่หลายคันเลยไม่ว่าจะเป็นคันนู้นครับกับเจ้าซีรีส์เจ็ดดีเซลโอ้โห ป้ายแดงป้ายแดงคันนู้นเท่าไหร่นะเจ็ดล้านป่ะ หกล้านกว่าป่ะ หกล้านกว่าปีสองพันยี่สิบเอ็ดป่ะ ใช่ป่ะ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยดีเซลเนี่ยเจ็ดสามศูนย์ดีเซลในในกล้องเห็นไหม เห็นนะเห็นเห็นนะเจ็ดสามศูนย์ดีเซลปีสองพันยี่สิบเอ็ด ป้ายแดงหกล้านกว่าเกือบเจ็ดล้านหกล้านกว่าผมขายสองล้านแปดหมื่นแปดพันขายแค่นี้พอแต่ยังไม่ได้ไลฟ์เอาว่าเนี่ยสภาพสดๆแต่เอาคันนี้ก่อนดีกว่าเอาคันนี้อยากให้ฟังเสียงท่อเอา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 ไปฟังเสียงท่อก่อนได้ไหม เอาไปฟังเสียงท่อก่อนได้ไหมเออเอาไปนะเดี๋ยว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 เฮ้ยมันต้องไงนะ ได้เลยนะ
ได้เลยได้เลย
เอาเอาไปฟังเสียงท่อก่อนเอาไปฟังเสียงท่อก่อน โอ้ โห ไม่รู้จะพูดยังไง ป้ายแดงคันละสิบล้าน มีไม่เกินสิบคันในประเทศไทย เอาเอาเริ่มต้นไปก่อนลูกคนดูกี่คนแล้วเนี่ยบ้านตอกแตงเนี่ย สองร้อยสิบเอ็ดคนดูเป็นไงเสียงลั่นกระหึ่มไหม ป้ายแดงคันละสิบล้าน มีไม่เกินสิบคัน ไม่หนึ่งหมื่นกิโล โอ้โห ปีสองพันยี่สิบเอ็ด รถสวยปีใหม่ไม่น้อยเชื่อ X สิโอ้โหเอาแค่นี้พอแล้วมั้งลงไลฟ์ได้เลยป่ะ พอแล้วมั้งแต่พี่ๆผมเชื่อเลยเชื่อไหม ถามว่าตัวผมเองเนี่ย เห็นคันนี้ แบบว่า ครั้งแรกไหมผมพูดตรงๆนะ ในเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวคุณแม่ครับสวัสดีครับ เชิญก่อนครับนี่ นี่ต้องให้คุณแม่อวยพรเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอให้คุณแม่อวยพรแม่ แม่แม่วันเกิดผมแม่อวยพรหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงแม่นี่คือสุดยอดเลยคนนี้แหละ นะครับผมบอกเลยหมื่นล้านผม
อ๋อมือล่าง
แม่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 อวยพรแม่แม่แม่เอาขอของแม่ใส่เกียร์เองก่อนแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าแม่แม่ครับนี่ แม่เอ็กเพิ่งผ่านวันเกิดมาแม่ขอให้แม่อวยพรเหมือนเดิมนะ
ขอให้เอ็กมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะขายดีๆนะ เออแม่พระอวยพร
สาธุนะแม่ขอบคุณนะครับ
เออเจริญเจริญนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขายดีขายดีนะ
ขอบคุณครับแม่ครับ
เออเป็นไงบ้างอะตอนนี้
ขายดีครับแม่
เหรอเออ
ครับ แม่วันที่แปดเดี๋ยวเรียนเชิญแม่ด้วยนะบอกป้าไปแล้วนะครับครบรอบ X Xhomecar ยี่สิบสองปีเป็นงานนะครับแม่
วันที่ยี่สิบแปดเดือนไหน
เอ็กจัดงานใช่ครับแม่เดือนหน้าครับ
วันที่แปดวันเสาร์นะ
ใช่ครับวันเสาร์ครับแม่ตอนช่วงประมาณสิบโมงมีทำบุญครับแม่ครับ
เหรอคะ
นะครับถ้าแม่ว่าง
เดี๋ยวนะ แม่แม่ตอนนี้งานเยอะที่ไปเยี่ยมออนเขาก่อน
ครับไม่เป็นไรครับแม่ถ้าแม่ว่างเชิญนะครับ
เออว่างแม่
ขอบคุณครับแม่ไม่กวนครับสวัสดีครับ
จ้า จ้า
ครับ นี่ครับแม่ครับ โหมงคลชีวิต ผมบอกเลยนี่หมื่นล้าน เจ้าของที่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยตารางวาละสี่แสน ที่ตรงนี้ผมเช่าอยู่นะฮะนี่คือเจ้าของที่เลยคุณแม่ ใจดีมาก ตารางวาละสี่แสนมีสิบไร่ครับสิบกว่าไร่ด้วย ไม่รู้พูดไงต่อนะครับไม่ใช่มีโรงงานแค่นี้นะครับคุณแม่เป็นเจ้าของโรงงานคุณเคยเห็นรถ สิบล้อไหม รถสิบล้อที่มันมีเทรลเลอร์ตัวประกับอะตัวเป็นตัวพ่วงอะนั่นน่ะนี่คือโรงงานทั้งหมดอยู่ด้านหลังเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ยังไม่หมดนะครับยังมีที่บ้านบึงอีกนะครับ นี่เลยโอ้โหวันนี้หมื่นล้านอวยพรผม เฮงเฮงเอ็กเอ้ย เอ้ย มาต่อต่อเอ้าเฮ้ยพูดยังไงเอาเรื่องรถคันนี้ ในชีวิตเนี่ย ผมเพิ่งเห็นเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆเนี่ยนะครับนะฮะเกรด A บวกของ Xhomecar เนี่ยเพิ่งเห็นคันเนี้ย นะรุ่นเนี้ย ครั้งแรก นะครับ แล้วก็รู้ว่ามีรุ่นเนี้ยครั้งแรกเหมือนกัน เพราะอะไรเพราะไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ไม่เคยไม่เคยคิดว่ามันมีอ่ะ เพราะมันมีไม่ถึงสิบคันในประเทศไทย แต่พอเรารู้ว่าเฮ้ยมันมีเอ้าเฮ้ยมันมีรุ่นนี้นี่หว่า พอเราจะซื้อเข้ามาเรารู้เฮ้ยมันมีรุ่นนี้นี่หว่า เออแต่ผมเห็นครั้งแรกได้จับครั้งแรกเนี่ยเนี่ยที่นี่อะไร Xhomecar เนี่ย นะครับ ถ้าไปแล้วก็ไม่มีแล้วนะ แล้วต้องบอกเลยนะครับ ไอ้คันละสิบล้านเนี่ยไม่พอมีไม่เกินสิบคันไม่พอ วิ่งหมื่นกิโลนี่สิ ประเทศไทยชัยโย โอ้โหเว้ยมา ดูเลยพาดูข้างหลังก่อนพาดูรอบๆก่อน นี่ครับ AMG GT ห้าสิบสาม ไม่ต้องถามว่าแรงไหมเมื่อกี้ผมออกไปกดเพิ่งมาใหม่สดๆแล้วออกไปกดดู หลังนี่ฮืดอย่างนี้เลยอะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นี่เหมาะสำหรับแบบ ต้องแบบรุ่นใหญ่ ต้อง ผู้มากบารมี คือสุดยอดต้องเป็นถ้าคุณจะขับตัวนี้นี่ผมบอกเลยนะ มีตังค์ไม่พอต้องมีเทสด้วย แล้วต้องเป็นอารมณ์ผู้มากบารมีในประเทศไทย แล้วป้ายแดงสิบล้านผมบอกราคาก่อนเลยได้ไหม เดี๋ยวคนจะถามเฮ้ยเอ๊ะขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ หายไปครึ่งกว่าเออหายไปครึ่งกว่าพูดอย่างเงี้ยพี่ดู โอ้โหแม่งโคตรสุดยอดเลยอะไม่รู้พูดยังไงอ่ะ ผมจะพูดยังไงดีว่า เฮ้ยคันนี้นี่ผมถ่ายรายการได้เลยเพราะว่าปกติรถทุกรุ่นเนี่ยผมถ่ายมาหมดอยู่แล้วแต่มีรุ่นเนี้ยผมมันยังไม่เคยมียังไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นวันนี้ก็วันแรกเหมือนกันนะครับที่ผมบอกไปแล้วนะฮะคันนี้อยู่ในรายการเชื่อ X ได้เลยนะครับรายการนี้มีแต่หนึ่งรถสวยสองปีใหม่สามไม่น้อยคันนี้อยู่ได้เลยมาคุณมาดูสภาพกันดีกว่าว่าคันนี้เป็นไงบ้างเข้าเรื่องเลยนี่คุณดู โอ้โหไม่มีรอยใดๆเลยหมื่นกิโล หมื่นกิโล โอ้โห แป๊บหนึ่งยางปีอะไรวะเนี่ยนี่ล้อโหยางปีสองพันยี่สิบห้าก็ยี่สิบสามเหรอยางปียี่สิบสามนะครับตัวรถปียี่สิบเอ็ดนะฮะ รถออกจากห้างปียี่สิบเอ็ดนี่คุณดู นี่ล้อ AMG หมื่นกิโลอ่ะ คือผมไม่รู้จะพูดยังไงต่อ จะไปท่าไหนอ่ะ ไม่รู้จะเริ่มท่าไหนแค่เห็นก็สวยมั้งมีคนดูไหมพอมีไหม อะไรนะ ล้อโอ้โหโอ้โหขอบคุณมากครับทั้งหมดเลยนะฮะนี่คุณดูนี่ แล้วรถนี่เพิ่งเข้ามาเอมคาคุณดูเบาะนี่หมื่นกิโลภายในเป็นอย่างนี้นะฮะรถราคาคันละสิบล้านเนี่ย เนี่ยราคาคันละสิบล้านเป็นอย่างเงี้ย โอ้โห แม่เจ้าเว้ย คุณดู โอ้โหดู เนี่ยพลาสติกยังอยู่ครบเลยเห็นไหม เนี่ยจุดเล็กๆแต่สามารถบ่งบอกจุดใหญ่ๆได้ก็คือ ถ้าถอดออกอ่ะ ผมบอกเลยก็ป้ายแดงนี่แหละคุณดู นี่คือซีลเดิมๆ จากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆถ้าไม่มีซีลนะฮะแสดงว่าก็เปลี่ยนประตูมานะครับนะฮะถ้าไม่มีซีลนี่ ที่คุณเห็นนี่สภาพนี่โอ้โหคุณดูเนี่ยตรงนี้ที่เป็นปีกเบาะเนี่ย ด้านหลังเนี่ยผมบอกเลยนั่งไม่เกิน ถ้ามีคนนั่งก็นั่งไม่เกินสองร้อยกิโลอะเพราะมันใหม่เลยอะนะครับ เนี่ยคุณดู เนี่ย นี่คือ โอ้โห พลาสติกพลาสติกยังอยู่ครบ นี่ต้องบอกเลยว่าผมว่ารถคันนี้ เบาะด้านซ้ายข้างหน้าก็แทบไม่มีคนนั่ง น่าจะนั่งแค่คนขับอย่างเดียวต้องเป็นแบบ ผู้มากบารมีใจซิ่งเออว่าไงครับบ้านตอกแตก
อาจารย์โด่งไล
อาจารย์โด่งลายมิติป้ายแดงสิบล้านมีไม่เกินสิบคันในประเทศไทยซื้อเท Xhomecar ปีสองพันยี่สิบเอ็ดออกจากห้างปีสองพันยี่สิบเอ็ดราคาไม่แพงนะครับหายไปครึ่งกว่าเออเอางี้ดีกว่าแต่ถ้าถามว่าราคาเท่าไหร่ เอ๊ะเราบอกราคาเลยได้ไหม เพราะเราขายไม่แพงเออบอกเลยดีกว่าเอาราคาดึงเลยดีกว่าเอาราคาดึงเลยสี่ล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพันบาทรถวิ่ง หนึ่งหมื่น กิโลเออเอางี้ดีกว่านี่จะให้ดูวันออกวันวันออนออกเมื่อกี้เพิ่งดูเอง นี่วันออกวันออก โอ้โหรถศูนย์ นะครับออกวันที่ยี่สิบห้าเดือนสามปีสองพันยี่สิบเอ็ดเป็นไงเป็นไง โอ้โห เจ้าของเก่านี่เป็น ต้องรวยขนาดไหนวะเนี่ยออกรถอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่รถที่มีคนขับรถ ขับแล้วเรานั่งหลังด้วยนะ มันเป็นรถที่เอาไว้ขับ สนุก เอาไว้ใช้ชีวิตบนครอบครัว เป็นแบบอารมณ์แบบ ซุปเปอร์คาร์ แฟม family supercar อย่างเงี้ย ซุปเปอร์คาร์ family อย่างเงี้ย เออ family นี่ไม่ใช่นี่นะครับไม่ใช่ทีวี family นะต้องบอกงี้ก่อนนะครับเฮ้ยข้างหลังเขาเปิดไงเนี่ย เปิดไม่เป็นด้วยนี่พูดจริงๆนะไม่ได้เล่นตลกนะ เอาไงเนี่ย อ๋อเปิดอย่างนี้ เปิดอย่างนี้ ดูท่อ เอ็ม จง เอ็ม จี ชุดแต่งเนี่ยดูสติกกงสติกเกอร์อยู่ครบหมดเลย เนี่ย สีฟ้าเนี่ยเห็นไหม โอ้โห รถเนี่ยดูซีลเดิมๆจากโรงงาน ที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆนะครับนี่คุณดูนี่นี่คือซีลเดิมๆนี่ นี่ครับ หัวน็อตที่ไม่ได้ผ่านการไขการทำสีอะไรคุณดูฝั่งนี้คุณดูไปฝั่งนู้นต่อด้วยนะครับผมบอกเลยนี่ฮะนี่คุณดูเห็นไหมผมใช้นิ้วรองเลยเห็นชัดๆเลยเห็นไหม ปกติผมจะพูดว่า วันหนึ่งนะครับนะฮะถ้าถึงฝันแล้วคุณเก็บคลิปของผมไว้ดูถ้าคุณเป็นคนเล่นรถสวยคุณดูตามซีลคุณดูตามน็อตแบบผมผมจะพูดแบบนี้นะฮะ ถ้าวันหนึ่งถึงฝันแล้วคุณเก็บถ้าคุณเป็นคนเล่นรถสวยคุณหยิบคลิปของผมขึ้นมาดูแต่ถ้าคุณเป็นคนเล่นรถเน่าคุณไม่ต้องหยิบผมไม่มีแต่วันนี้ครับ ผมจะพูดแค่ว่า ถ้าวันหนึ่งถ้าคุณถึงฝันแล้วถ้าคุณอยากได้ นะครับ คุณอยากได้คุณหยิบคลิปของผมขึ้นมาดูได้แต่คุณไม่ได้หรอก เพราะอะไรรู้ไหมเพราะรถมันมีไม่ถึงสิบคันในประเทศไทย ผมพูดแค่นี้นะครับ หยิบคลิปแค่แค่มาดูเป็นฝันได้นะครับแต่สัมผัสไม่ได้แน่นอนถึงมีตังก็สัมผัสไม่ได้เพราะมันไม่มีของเออ โหซุปเปอร์คาร์ family ผมดูเนี่ยเห็นไหมรถมันไม่ได้รถมันเหมือนป้ายแดงเลยอ่ะเห็นไหมฮะหนึ่งหมื่นกิโล สติ๊กกงสติ๊กเกอร์อยู่ครบคุณดูเบาะดิดูปีกเบาะนี่มันมันไม่มีตรงไหนยับเลยอ่ะโอ้โหเอ้ยเบาะหลังนี่ผมบอกเลยไม่มีคนนั่งหรอก นี่มันซุปเปอร์คาร์ family อย่างที่ผมบอกโอ้ย โอ้โหรถสวยมากครับพี่ตะวันขอบคุณพี่ตะวันที่พิมพ์นะฮะแค่พิมพ์ก็เป็นกำลังใจให้เราแล้วนะขอบคุณจริงๆนะครับนี่ครับนี่คุณดูเลยนี่ นี่ คุณดูอันนี้นี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการว่านใหม่การทำสีใดๆนี่คือสถานการณ์รถสดๆนะฮะรถของ Xhomecar เพิ่งเข้ามาเป็นรถเกรด A บวกนะคุณดูเลยนะครับผมลืมให้ดูซีลตรงนี้ นี่ นี่ตรงนี้จะเปิดมาต้องมีซีลแป๊บนึงนะ โหมันมันแน่นมากเลยเพราะว่าอะไรป่ะเพราะยางมันอะ นี่เห็นเห็นซีลไหมฮะ ผมไม่อยากแหวกมากกว่านี้อันนี้คือซีลฮะซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการว่านใหม่การทำสีอะไรคือ ประตูต้องมีซีลทั้งหมดนะฝั่งนู้นต้องมีซีลถ้าไม่มีซีลแสดงว่าเปลี่ยนประตูมาแล้วคุณดูเบาะเห็นไหม ขนาดเบาะตรงที่นั่งมากที่สุดแล้วเนี่ย โอ้โห เฮ้ยอันนี้มันคือฟ้าฟ้านี่คือยังไงวะเนี่ยมันถอดมันเป็นสติกเกอร์หรือเป็นอะไรแมท มันสติกเกอร์หรือเป็นสีมันอะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เฮ้ยสติกเกอร์ โอ้โหใหม่ยังสติกเกอร์ฟ้าฟ้ายังอยู่อะ บ้าบอคอหักเดี๋ยวมาดูดิ รถเป็นไง โอ้โหมันสตาร์ทเมื่อกี้ทุกท่านเห็นแล้วใช่ป่ะมันคือสุดยอดอะมันคือแม่งดูหน้าจงหน้าจอ แล้วปรับยังไงให้ให้เห็นเลขไมล์อะ อ๋อโอเคเนี่ยเอาการเดินทางนี่คุณดู เนี่ยคุณดูหน้าจอ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบกิโลโอ้แม่เจ้าแม่คุณขนุนหนังแม่ขมองอิ่มของนมแม่ยอดยาหยี ทำไมไม่มันน้อยขนาดนี้ เอ่อรถตอนนี้ปียี่สิบห้าฮะรถคันนี้ปียี่สิบเอ็ด กี่ปีอะ หนึ่งยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ารถสี่ปี สี่ปีสี่สี่หารหนึ่งหมื่นสี่พันสี่หนึ่งสี่สี่สองสิบแปด เอ่อสี่สามสิบสองปีละสามพันกว่า เฮ้ยเดือนหนึ่งกี่ร้อยกิโลเนี่ย เดือนละสองร้อยกว่ากิโล วันละยังไม่ถึงสิบกิโลเลยอะนะครับ ไม่น้อยขนาดนี้ผมบอกเลย เนี่ย คุณดูเนี่ยใครโอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะสวัสดีครับคุณคิด ครับ พอดีเฮียเฮียไลฟ์อยู่ครับ มีด่วนไหม ได้ครับเอาสิ ครับขอบคุณครับโอ้โห พี่คิดโทรมาบอกพี่ๆทุกท่านครับที่ดูผมอยู่ได้รถคันหนึ่งหมื่นกว่ากิโลยังไม่บอกรุ่นด้วยว่ารถรุ่นอะไรโอ้โห เอาอีกแล้วลูกค้า Xhomecar คุณได้รถสวยเดี๋ยวนี้นะครับได้รถไม่น้อยเดี๋ยวนี้ครับบอกบอกรุ่นหน่อยได้ไหมว่ารุ่นอะไรครับ เอาผาด เอส ซี สีขาวปียี่สิบสองโอ้ยแม่เจ้าหมื่นกิโล เอกโฮมคา ชุดแต่ง แอล เอ็กซ์ Mode ด้วย แอล เอ็กซ์ Mode ที่เป็นแสนนะนะ เกือบสองแสนนะนะ ว้าย โอ้โห ขอบคุณครับกำลังเอากลับโอ้โห ขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้โห วันนี้ต้องบอกเลยครับเข้าใหม่ประมาณ ห้าหกคันน่ะ มีเอาผ่านคันหนึ่งโฉมสามสิบนี่อย่างงี้ไอ้คันนี้มั้ง นี่ โฉมสามสิบคันนี้ ไม่ถึงสองล้านครับล้านแปดแปดเพิ่งเข้ามานะครับแล้ววันนี้ก็นี่อย่างที่บอกครับเพิ่งเข้ามาซีรีส์เจ็ด นั่นเพิ่งเข้ามาป้ายแดงหกล้านกว่าเจ็ดสามศูนย์ดีเซล ดีเซล M Sport ผมขายสองล้านแปดหมื่นแปดพันบาท สองล้านแปดหมื่นแปดพันนะในตลาดขายกันอยู่สองล้านกลางขึ้นนะ ผมขายแค่นี้ผมขายไม่แพงผมซื้อมาไม่แพงผมขายไม่แพง ป้ายแดงหกล้านกว่า เออคุณภาพไม่คมคาห้าดาวเกรด A บวกเนี่ยคันนี้อีกคันหนึ่ง เนี่ย จี ที ห้าสาม AMG โอ้โหยังจำรุ่นไม่ได้แล้วมันไม่เคยผ่านมือเลยนี่ในชีวิตครั้งแรกเอ้ยแม่เอ้ย คุณแม่คุณพ่อเอ้ยแล้วนี่คุณคิดกำลังไปเอามาครับ นะฮะ หนึ่งหมื่นกิโลปีสองพันยี่สิบสองชุดแต่ง แอล เอ็กซ์ Mode โอ้โหเอาผาดสีขาว โอ้โห เอาไม่พอนี่วันนี้เข้ามาอีกคันนึงนี่ เจ็ดหมื่นโล จี แอล ซี สี่สิบสามนี่ ยังไปคันนี้ยังไม่จบเลยอะไปใหญ่ไปโตเลยอ้าวเนี่ย จี แอล ซี สี่สิบสาม สุดยอดสุดยอด เอส ยู วี เจ็ดหมื่นกิโล ป้ายแดงห้าล้านเอ็กซ์ Xhomecar ขายล้านแปดแปด หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพันเอาแค่นี้พอประหยัดไปสามล้านกว่าจบรู้เรื่อง เออใครดูอยู่วันนี้แหละเอาให้สะเทือน เอาให้สะเทือนแม่เอาให้มันแบบว่า แม่คุณอรุณช่องเอ้ยเอา เฮ้ยเดี๋ยวเปิดไงวะเปิดไม่เป็นวะ เป็นไง เออ มันก็เปิดล็อกหมดแล้วนะ คิดดูดิ ต้องบอกก่อนนะครับ เปิดผมยังเปิดไม่เป็นเลยอ่ะอ๋อนี่ นี่คือรถเพิ่งเข้ามาของเอ็กซ์ Xhomecar คุณดู นี่คือบล็อก เอ เอ็ม จี คุณดูวางเครื่องได้เต็มสวยงามมากๆโอ้โหเอ็กเอ้ยเอ็กนี่ไม่เอ็กเอ็กไม่ใช่คนธรรมดาเนี่ย หารถแบบนี้ได้ยังไงพี่ๆหลายท่านบอกโอ้ยคุณคุณเอ็กคุณหารถไมล์น้อยเนี่ยตั้งคำถามผมคุณหารถไมล์น้อยขนาดนี้ยังไงคุณหารถสวยแบบนี้ได้ยังไง เอาอย่างนี้แล้วกันเนี่ยคุณหารถแบบนี้อย่างเงี้ยหมื่นกิโลแล้วรถที่ไม่มีในตลาดในประเทศได้ยังไง เอาอย่างนี้แล้วกันพี่ ผมให้นิยามไว้สั้นๆแม็กจริงๆอันนี้อยากให้ไปตัดลงเลยนะ ผมให้นิยามไว้สั้นๆพี่ ผมทำรถตั้งแต่อายุสิบห้าพี่ ปีนี้สี่สิบเอ็ดย่างสี่สิบสอง ผมเปิด Xhomecar ตั้งแต่ยี่สิบ กำลังจะทำครบรอบ Xhomecar ยี่สิบสองปี การเดินทางของผมมาขนาดนี้พี่ นี่คือประสบการณ์ของผม ทำให้วันนี้ผมเล่นรถสวยและ ยึดหลักซื่อสัตย์สุจริตกับลูกค้ามาตลอด นะครับวันนี้ครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยหารถแบบนี้ได้เพราะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ รู้อย่างเดียวว่าถ้ามาขายรถให้ Xhomecar ต้องเป็นรถสวย ต้องมีข้อที่หนึ่งหัวใจการซื้อของ Xhomecar คือข้อที่หนึ่งไมล์แท้ข้อที่สองไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักข้อที่สามไม่จมน้ำข้อที่สี่ทะเบียนถูกต้องนี่คือหัวใจการซื้อรถของ Xhomecar นี่แหละครับนะฮะการเดินทางของ Xhomecar เนี่ยที่บอกเนี่ยนะครับยี่สิบสองปีแล้วการเดินทางของวงจรรถของผมเนี่ย ผมอยู่ในวงจรรถเนี่ย นะครับยี่สิบเจ็ดปี เนี่ย เนี่ยครับ ทำให้ผมเนี่ย มีแบบนี้แล้วมีแบบทุกวันนี้ได้นะครับ ใช้น้ำเลือดแลกมาพี่ ไม่ได้แค่น้ำตานะเอาน้ำเลือดแลกมาจนวันหนึ่งซื่อสัตย์ต่อลูกค้าจนวันเนี้ยมีแบบเนี้ย เอามาส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าได้พี่บอกเลยอ่ะดูต่อ คุณดูแก้ม เห็นไหมหัวน็อตที่ไม่เคยผ่านการไขการทำสีใดคุณดูดิเนี่ยคุณดูดินี่มี AMG เนี่ยเห็นไหมมีบาร์โค้ด AMG ไม่รู้เคยเห็นไหมเนี่ยถ้าในกล้องเห็นไหมคุณเห็นไหมมีบาร์โค้ด AMG แล้วมีตัวเลขด้วยคุณดูเลยนี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับหัวน็อตเดิมๆที่ไม่ได้ผ่านการไขการทำสีใดๆนี่ครับนี่ หัวน็อตฝากระโปรงคุณเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับผมลองนิ้วให้เห็นเลยเนี่ยครับนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆเลยนะครับนี่ครับนี่ นี่ครับนี่คือซีลเดิมๆที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆเลยคุณดูมาเลยยาวลงมาเลยนี่เลยฮะเห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวคุณดูกลับนะ ฝั่งนี้เป็นยังไงฝั่งนู้นเป็นยังไงฝั่งนี้ต้องเป็นแบบนั้นเห็นหัวน็อตไหมฮะไม่ได้ผ่านการไขการทำสีมาเลยผมใช้นิ้วรองเพื่อให้เห็นชัดๆนะครับเนี่ย บานพับเห็นไหมไม่มีรอยแกะรอยไขคุณดูไปที่น็อตตัวในเลยเห็นไหม เนี่ยครับไม่มีรอยไขรอยทำสีใดๆเลยน็อตแก้มคุณดูครับเห็นไหมฮะ นี่ นี่ครับ ผมอยากให้พี่ๆทุกท่านนะฮะได้ดูห้องเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับนะครับ ให้ดูเลย วันนี้เนี่ย ผมบอกเลยนะ ว่าผมมาผ่าถึงขนาดนี้ คันนี้คือตำนานไปแล้วนะ นะครับนี่คือตำนานนะนะ ตำนานของ Mercedes-Benz นะครับ AMG จี ที ห้าสิบสาม มันจะมีได้ยังไงอ่ะ มันไม่มีแล้วในประเทศไทยมีไม่เกินสิบคัน ป้ายแดงสิบล้านใครจะออก นะครับ นี่คือตำนานแล้วนะฮะ วันนี้ถ้าใครอยากได้ตำนานเก็บไว้ อยากได้เป็น rare item แล้วหมื่นกิโลแบบนี้ ผมมีของดีๆให้คุณมาเลยใครมาก่อนได้ก่อนถ้าพลาดแล้วพลาดเลย ผมบอกเลยจะมาบอก X X หายพี่หน่อยเอาอีกคันนึงได้ไหมไม่มี ก็ผมบอกแล้วไงพี่ ในประเทศไทย ป้ายแดงคันละสิบล้านมีไม่เกินสิบคัน แล้วนี่หมื่นกิโล หมายถึงว่ามีไม่เกินสิบคันนี่คือออกป้ายแดงมานะหมดแล้วนะมันไม่มีแล้วไงนี่คือตำนาน ที่ยังมีลมหายใจอยู่นะครับ ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับแม็กเอาไปขึ้นโพสเลยตำนานที่มีลมหายใจ แล้วมันใหม่แล้วมันขับได้จริง มันเป็นซุปเปอร์คาร์ family เลย คันนี้ครับเป็น AMG GT ห้าสิบสาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ป้ายแดงคันละสิบล้านมีไม่เกินสิบคันในประเทศไทยผมขายแค่เพียงนะสี่ล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพันบาท ผมขายแค่นี้ คุณมาเลยที่ Xhomecar นะครับกับโปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญาพี่ฟังไม่ผิดครับไม่ใช่ปีแรกศูนย์ปีต่อไปหกบาทปีต่อไปเจ็ดบาทนี่ไม่ใช่ไม่มีจกตาเข้าใจตรงกันรู้เรื่องกระเบื้องสั่น เนี่ย ผมไม่รู้พูดยังไงอ่ะ มันคือตำนานผมอยากจะไลฟ์ผมอยากจะผ่าเก็บไว้แบบนี้ แล้วนี่คือรถเกรด A บวกของ Xhomecar เพิ่งเข้ามาสถานการณ์สดๆผมไลฟ์ได้เลยอ่ะ นะครับผมพูดแบบนี้เลยเนี่ยคุณเห็นเนี่ย เนี่ยนี่คือตำนาน ผมให้พาคุณไปดูบ้านท้ายอีกทีนึงว่าตำนานเป็นยังไงวันหนึ่งเนี่ยเพราะถ้าใครไม่มีใครถ่ายไว้เนี่ยแล้วมันไม่มีแล้วเนี่ยนะครับ นะครับ ถ้าไม่มีใครถ่ายแบบผมไว้เนี่ยแล้วมันไม่มีแล้วคลิปของผมคือตำนานแล้วผมพูดแค่นี้ วันหนึ่งอีกห้าสิบปี อีกยี่สิบปีอีกสี่สิบปีอีกห้าสิบปีอีกแปดสิบปี คนบอกว่าอยากจะดูรถรุ่นเนี้ย สวยๆตอนที่เขาออกมาใหม่ๆเนี่ยเป็นยังไง นี่ไงเขาก็มากดคลิปผมไง เออแล้วหน้าของผมเนี่ย ก็ยังจะล่องลอยมันอาจจะตายไปแล้วก็ได้แต่หน้าของผมอะ ก็ยังจะอยู่บนตำนานของรถคันนี้ ผมพูดแค่นี้ นี่คือตำนาน จบ รู้เรื่อง อันนี้เอาไปตัดคลิปก็ได้นะเพราะมันเป็นเรื่องจริงและจากหัวใจเลยมันคือตำนานจริงๆน้องแม็กเนาะโอเคอย่างที่ผมบอกครับวันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่อีกคันนึงนะฮะคันนี้ นี่ครับ นี่เลย นะครับหนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพันบาทนะครับนะครับวิ่งไม่เกิน วิ่งเท่าไหร่อ่ะ วิ่งแสนกว่ากิโลราคาไม่เกินสองล้านแล้วก็นี่ S-Class ที่มึงออกคลิปไปนะครับ นี่ S-Class ที่มึงออกคลิปไป อ่า เป็น S-Class ดีเซลไปก่อนเลยไปได้มั้งนี่ครับนี่ครับแล้วก็ต้องบอกว่านี่ทีมงาน Xhomecar ยังทำงานกันอยู่นะครับเพราะว่าเตรียมส่งมอบรถ Xhomecar ต้องบอกเลยว่าวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆ พี่ๆทุกท่านตัวจริงที่ดูผมอยู่ตอนนี้ถ้าไม่มีพี่ๆทุกท่านที่ดูผมอยู่ตอนนี้ Xhomecar อยู่แบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้มีลูกค้าแบบนี้ขายโดยไม่ดูรถถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ได้นะนะครับต้องบอกเลยนี่ครับเตรียมส่งมอบนะครับเราทำงานนะครับเพื่อคุณภาพที่ดีของลูกค้ารถคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยเอาผ่านคันนี้ ลงสไลด์มาลูกค้ามานั่งรอเลยอะ นั่งรอก่อนรถจะมาเนี่ยซื้อเลยจบเรียบร้อยแล้วเตรียมส่งมอบเลย นะครับนี่คือสุดยอดแล้วนะครับผมบอกเลย นะฮะชุดแต่งโมเดลลิสต้าล้อชุดแต่งทุกอย่างครบมาเฮ้ยพาไปดูอีกคันหนึ่ง นี่ คลิปอันนี้คือตำนานเลยนะ แล้ววันหนึ่งเราจะกลับมาดูว่าเฮ้ย ไลฟ์นานนิดนึงก็ได้นะครับนี่คือตำนานพาไปดูอีกคันหนึ่งว่าเฮ้ยสมัยก่อนเนี่ยสมมติคนมาดูห้าหกสิบปีนะเฮ้ยสมัยก่อนเนี่ย เออ เอ็ก Xhomecar เนี่ยเจ้าของคือผมนะเออแล้วเขามีแต่รถสวยๆแบบนี้นะนี่ เออเนี่ยดูคุณดูซีรีส์เจ็ด เจ็ดสามศูนย์ดีเซลเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ไลฟ์เลยนะครับให้ดูนิดหน่อยพอสองล้านแปดหมื่นแปดพันบาทปีสองพันยี่สิบเอ็ดเอา ไม่ได้เปิดไม่เป็นไรเอา เรากล้าโชว์ได้แต่ว่าแรกคุณดูท้ายดูตูดนี่ คุณดู เป็นไงฮะ สุดยอดไหม สุดยอดไหมครับนะฮะสุดยอดเลยนะครับกำลังไลฟ์อยู่ครับเดี๋ยวขออนุญาตโทรกลับนะครับนี่โอ้โหเอามาส่งเลยครับนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตกำลังไลฟ์อยู่นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ไม่ได้ไม่ได้แป๊บนึงแค่นี้ก่อนนะโอ้โหคุณดังคุณดังแล้วเดี๋ยวผมไปดังด้วย นี่ครับ ผมต้องบอกแบบนี้เอาเป็นว่า เฮ้ยเรามีเข้ามาอีกคันนี้ว่า ซี สี่สามนี่ว่า วันนี้นี่โหดๆหมดเลยอะ อยู่ไหนวะ เอาไม่เป็นไรอะ เอาเป็นว่าจบดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวมันยาวไปเอ้าหากพวกเราเออไม่แป๊บนึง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 แหม ยังเดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน เฮ้ย หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงตบมือพัน เอาสวัสดีครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับบ๊ายบายครับ